บทเรียนสามวันกับการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไม่น่ากลัวเท่ากับการจมอยู่แต่กับอดีตที่ไม่ยอมก้าวต่อไป วันที่หนึ่ง วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วนะ ที่ฉันยังนั่งคิดถึงแต่อดีต ความล้มเหลวที่ผ่านมา อดีตมันช่างเจ็บปวดจังเลยนะ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับฉันนะ ฉันช่างโชคร้ายเหลือเกิน ที่เจอกับสิ่งเหล่านี้ อยากจะลืมมันให้ได้จังเลย เชอรี่เป็นหญิงสาวผู้ที่ผ่านเหตุการณ์และเรื่องราวความเจ็บช้ำมา เธอข้ามผ่านความเจ็บปวดเหล่านั้นไม่ได้เลย ทุกครั้งที่เธออยู่คนเดียวกับความเงียบ เธอจะนึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นเสมอ แม้ว่าเธอไม่ต้องการที่จะจดจำมันก็ตาม กิจวัตรประจำวันของเธอคือการพยายามมองโลกให้สดใส เธอบังคับตัวเองให้ยิ้มทุกครั้งที่เจอผู้คน เธอหัวเราะเสียงดังกว่าใครๆในวงสนทนา และเธอก็เป็นผู้ฟังที่ดีที่สุดที่เธอคิดว่าจะเป็นได้ แต่ทว่าทุกครั้งที่เธออยู่ตัวคนเดียว เรื่องราวในอดีตที่เธอเกลียดที่สุดก็หลอกหลอนเธออีกครั้ง วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ ที่ฉันยังนั่งคิดถึงแต่อดีตและความล้มเหลวที่ผ่านมา อดีตมันช่างเจ็บปวดจังเลยนะ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับฉันนะ ฉันช่างโชคร้ายเหลือเกิน ที่เจอกับสิ่งเหล่านี้ อยากจะลืมมันให้ได้จังเลย หญิงสาวบ่นพึมพำ วันที่สอง ความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือน หญิงสาวยังคงตื่นเช้าและทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม เธอทำทุกอย่างเหมือนอย่างที่เธอทำ เธอทำกับข้าวให้สามีผู้เป็นที่รัก และจูบลาเขาด้วยความรักเหมือนเช่นเคย ในทุกๆเช้าก่อนที่เขาจะไปทำงาน เธอทำหน้าที่ของเธอได้อย่างดี เท่าที่เธอคิดว่าจะทำได้ เมื่อถึงเวลาพัก เธอเดินไปที่เครื่องทำกาแฟ เธอกดเครื่องทำกาแฟเพื่อสั่งให้มันบดและกลั่นกาแฟแสนอร่อยให้เธอได้ดื่ม ระหว่างที่เธอรอกาแฟอยู่นั้น เธอมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ฮ่า ฝนตกอีกแล้ว พื้นถนนก็แฉะ ใบไม้ปลิวว่อน เกลื่อนถนนไปหมดเลย มองแล้วหดหู่จัง หญิงสาวบ่นพึมพำถึงสภาพอากาศ พลางนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เธอยืนรอรถเมล์ตอนที่เธอไปโรงเรียน วันนั้นฝนตก เธอเปียกปอนและหนาว ตอนนั้นเป็นเดือนตุลาคมที่ทั้งหนาวและเฉอะแฉะไปหมด ลมที่พัดมาช่างหนาวสะท้านเข้าไปข้างในถึงกระดูก เสื้อผ้าที่เปียกปอน เพราะไม่มีที่หลบฝน มันทำให้เธอชาไปหมดทั้งตัว เธอคิดถอนหายใจและอยากกลับบ้านไปนอน บนโซฟาอุ่นๆ ห่มผ้าห่มหนาๆ โกโก้ร้อนแสนอร่อย คงดีไม่น้อย เฮ้อ ทำไมเราถึงต้องมายืนตากฝน หนาวก็หนาว หากว่าครอบครัวเราไม่ล้มละลายก่อน ฉันคงสบายกว่านี้ ฉันคงไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ เริ่มเรียนภาษาใหม่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตอันแสนลำบากอยู่ที่นี่เพียงลำพังคนเดียว ทำไมคนเหล่านั้นต้องมาพรากสิ่งนั้นไปจากฉัน ทำไมเวรกรรมไม่ตามสนองพวกมันให้เร็วๆหน่อย ทำไมฉันต้องมาลำบากอยู่ที่นี่ ระหว่างที่หญิงสาวนึกถึงความลำบากสมัยก่อนที่เธอได้ประสบนั้น เครื่องทำกาแฟก็ส่งเสียงดังขึ้น ปี๊ด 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 เอ๊ะ น้ำหมดเหรอเนี่ย ซวยจริงๆเลย ต้องมานั่งเติมน้ำใหม่ ทำไมต้องมาหมดตอนนี้ด้วยเนี่ย เธอบ่นพึมพำพร้อมกับอารมณ์เสียจนลืมไปว่าเธอกำลังโมโหให้กับเครื่องทำกาแฟที่เป็นแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันไม่มีชีวิต ที่มันไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าการโมโหคืออะไร การบ่นพึมพำนั้นเป็นยังไง และคำว่าซวยหมายความว่าอะไร เครื่องทำกาแฟเป็นสิ่งของที่จะทำงานตามคำสั่งของมนุษย์เท่านั้น ทำตามคำสั่งของคนที่จะใช้งานมัน และมันไม่มีวันหยุด มันทำงานทุกครั้งที่มีการสั่งการ และมันจะทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา จนกว่าจะมีบางอย่างในตัวมันพัง หากว่าเราดูแลมันเป็นอย่างดี ทำความสะอาด หยอดน้ำมันบ้าง เช็ดถูมันบ่อยๆ เติมน้ำให้มันตลอด เราก็จะได้เครื่องทำกาแฟที่ดี และทนทานใช้ได้นานขึ้น แล้วถ้าหากว่าเครื่องทำกาแฟเปรียบเสมือนความคิดของเราล่ะ ความคิดที่จะทำงานตามคำสั่งการของเรา เราจะกดสั่งงานเมนูอะไร เวลาที่เราอยากดื่มกาแฟ เราจะกดสั่งเมนูเดิมๆซ้ำๆเหมือนทุกวัน หรือจะเลือกเมนูอื่นดีนะ แน่นอนว่าใครบางคนจะสั่งเมนูเดิมๆ เวลาที่ต้องการดื่มกาแฟ มันเป็นเสมือนสิ่งที่เราทำจนเคยชิน แม้บางครั้งเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่อ น่าจะลองเมนูอื่นบ้างนะ แต่เราก็เลือกที่จะกดสั่งเมนูเดิมอยู่ดี เช่นเดียวกับเชอรี่ หญิงสาวที่เธอกดสั่งเครื่องทำกาแฟในทุกๆเช้าในเมนูเดิม เพราะเธอเคยชินกับการที่มันทั้งขมและทั้งดำ เธอรู้สึกดีกับการสั่งงานเครื่องทำกาแฟในทุกๆเช้า เพราะเวลาที่มันกลั่นกาแฟออกมา กลิ่นของมันช่างหอมหวน สีของมันที่เพิ่งออกจากเครื่องช่างคลุมเครือเหลือเกิน มีทั้งฟองกาแฟขุ่นๆ ผสมกับน้ำสีดำสนิทของกาแฟ ไอความร้อนที่พุ่งออกมาระหว่างกลั่น มันทำให้เกิดกลิ่นอันน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ยามเช้าที่มีกาแฟหอมๆที่เพิ่งกลั่นเสร็จมาเสิร์ฟ มันทำให้รู้สึกดีจริงๆเลยนะ หญิงสาวกล่าว หลังจากที่เครื่องทำกาแฟบีบกาแฟเสร็จ เธอหยิบถ้วยกาแฟไปยังห้องรับแขกที่เชื่อมต่อกับห้องครัว เธอนั่งอยู่ตรงโซฟาริมหน้าต่าง พลางคิดเรื่องในอดีตที่เธอไม่อาจลืม ครอบครัวที่แตกแยก และการแตกแยกนั้นทำให้บ้านของเธอล้มละลาย ทั้งความรัก ความสามัคคีในครอบครัว การเงิน โอกาสที่เธอมี ความสุขสบาย สิ่งของมากมายที่เธอเคยได้ ทุกอย่างล้วนอันตรธานหายไป เธอไม่มีแม้แต่เพื่อนที่เคยคบ เมื่อครั้งที่เธอยังมีทุกอย่าง ที่คอยให้พึ่งพา คนเหล่านั้นไม่แม้แต่จะให้กำลังใจ บ่อยครั้งที่เธอนอนฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆ และเผลอร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ ที่ฉันยังนั่งคิดถึงแต่อดีตและความล้มเหลวที่ผ่านมา อดีตมันช่างเจ็บปวดจังเลยนะ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับฉันนะ ฉันช่างโชคร้ายเหลือเกิน ที่เจอกับสิ่งเหล่านั้น อยากจะลืมมันให้ได้จังเลย หญิงสาวยกแก้วกาแฟขึ้นสูง พร้อมพูดพึมพำ วันที่สาม ใคร่ครวญและดื่มด่ำ หญิงสาวตื่นเช้ามาพร้อมกับกิจวัตรประจำวันเช่นเคย วันนี้เป็นวันที่สดใส ฝนไม่ตก เธอเดินไปที่เครื่องทำกาแฟ กดสั่งเมนูเดิม และยกแก้วกาแฟมาดื่ม ที่โซฟาริมหน้าต่าง เธอสูดดมกลิ่นกาแฟที่มีไออุ่นๆแตะจมูก เธอหลับตาลง และค่อยๆจิบกาแฟ มันเป็นรสชาติที่ละมุนลิ้น หอม และเย้ายวนเหลือเกิน เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายที่เธอรู้สึกว่ากาแฟขม นั่นคือตอนไหน เธอเติบโตขึ้นมาก และรสสัมผัสที่ลิ้นของเธอมันก็ทนต่อความขมมากขึ้น เธอสามารถดื่มกาแฟดำขมๆ โดยไม่ใส่นมเลย เธอไม่รู้สึกถึงความขมของมัน รสชาติที่ขมมากสมัยก่อน ตอนนี้ก็กลับเป็นรสชาติที่แสนอร่อยสำหรับเธอ เธอดื่มด่ำกับกาแฟแก้วโปรด และเธอก็รู้สึกดีกับความสุขเล็กๆนี้ มันทำให้เธอรู้สึกดีจริงๆ เธอหลับตา สูดกลิ่นหอมของกาแฟอีกครั้ง ฉับพลัน เรื่องราวในอดีตของเธอก็ปรากฏขึ้น เหมือนตกอยู่ในภวังค์ ความผิดหวัง ครอบครัวที่แตกสลาย การหักหลังของใครบางคน สิ่งของที่เราได้ครอบครอง ของเหล่านั้นหายไปชั่วพริบตา มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เพียงลำพัง ไม่มีเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษา ไม่มีใครยื่นมือมาช่วย เราต้องทำทุกอย่างเอง เพียงลำพัง สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ก็ต้องทำเอง เรื่องราวเหล่านี้วนกลับมาหาเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า หญิงสาวคิดถึงอดีตที่ผ่านมาและพูดขึ้นมาว่า เรานี่มันกร้านชีวิตเหมือนกันนะเชอรี่ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เสียใจมาก็มาก ผิดหวังก็เยอะ รอดมาได้ขนาดนี้ เธอเก่งไม่เบานะ เออ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ ที่ฉันยังนั่งคิดถึงแต่อดีต และความล้มเหลวที่ผ่านมาในอดีต มันช่างเจ็บปวดจังเลยนะ แต่เธอเก่งจังเลยนะ ในความโชคร้าย เธอก็ได้เจอคนดีๆ ที่รักเธอด้วยใจจริง จะลืมมันได้ยังไงล่ะ ก็เพราะว่าอดีตเหล่านั้นมันทำให้เราเจอสามีที่ดีคนนี้ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันยากจังเลยนะ แต่ฉันทำได้ แม้จะไม่ดีเท่าแต่ก่อน แต่ฉันภูมิใจในตัวเอง มันทำให้ฉันโตขึ้นนะ ฉันเข้มแข็งขึ้น และฉันดูแลตัวเองได้ การเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันดีจริงๆเลยนะ กาแฟแก้วนี้ ทำไมมันไม่ขมนะ มันอร่อยกว่าเดิมอีกนะ หญิงสาวเจ็บปวดกับอดีตที่ไม่เคยลืมเลือน แต่วันนี้เธอกลับมีความสุขในความเจ็บปวดนั้น เรื่องราวในอดีตที่เธออยากลืม มันซ่อนอดีตที่เธอเองก็ไม่อยากลืมเลือนเช่นกัน หญิงสาวอมยิ้มอย่างมีความสุข เธอเจ็บปวดกับอดีต แต่เธอเลือกที่จะก้าวต่อไป แม้ว่ามันจะคอยหลอกหลอนเธออยู่เสมอ แต่เธอเลือกที่จะยอมรับมัน เธออนุญาตให้ตัวเองเจ็บปวดกับมันได้ในบางครั้ง แต่เธออนุญาตให้ตัวเองมีความสุขกับทุกช่วงเวลาของเธอด้วยเช่นกัน เธอผูกมิตรกับความเจ็บปวดนั้น และเธอรักษาบาดแผลของเธอด้วยการเติบโตและก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ แม้ว่าบางเรื่องในชีวิตของเราทำให้เราทุกข์ใจในทุกครั้งที่นึกถึงมัน แต่จงอย่าลืมว่าทุกเรื่องราวและเหตุการณ์ในชีวิตของเรามักมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราสุขใจซ่อนอยู่เสมอ อยู่ที่เราจะเลือกดื่มด่ำความสุขที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้น ปล่อยให้จมูกเราสัมผัสไออุ่นของกาแฟ สูดกลิ่นหอมของมัน หรือเลือกที่จะบ่นพึมพำกับความทุกข์ที่ผ่านมา จงยอมรับความทุกข์ที่เกิดจากความผิดหวังเหล่านั้น ทำความเข้าใจกับมัน และเป็นเพื่อนกับมันซะ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขมันมีค่า มันมีในทุกๆที่ เท่าที่คุณจะหามันได้ และเท่าที่คุณจะนึกถึงมัน จงยิ้มให้ความทุกข์ เพราะมันเป็นที่มาของความสุข My Theday สวัสดีค่ะ